โอ้มันได้ตายไอ้เกลี้ยงเห็นไหม
กลางค่ำกลางคืน คอยหยิบยืนความสุข สู่ครอบครัว นั่งละมีดกรีดยางและนึกกลัว ภัยรอบตัวก็ต้องทำประจำใจ ยืนตัดยาง แล้วคิดชีวิตคน นี่ไม่พ้น ความทุกข์สุขาใน
สวัสดีครับผม Hnumthongdaeng เล่งเร่ยเตือนครับ วันนี้จะมาพากันมาดู สิ่งที่ว่าเรามองไม่เห็นในป่ายางแต่ว่าเป็นอันตรายได้ ถึงเมื่อวานเมื่อวานมือยังบวมอยู่เลย เมื่อวาน กรีดกรีดยางอยู่แล้วก็ ไม่ได้เห็นไม่ได้เห็นก็เลย เอามือเนี้ย ค้ำไปไปถูกมัน มันก็เลย จัดการต่อยเอาหลายที มือบวมไม่ได้ตัดยางไปวันนึงเดี๋ยววันนี้เราจะมากำจัดกัน ด้วยนี่ เดี๋ยวเราจะมากำจัดกันเดี๋ยวไปดูกันว่าจะกำจัดกันอย่างไร โอเคเดี๋ยวไปดูกันเลย นี่ตอนนี้ผมจะพามาดูเขาเรียกว่าต่อกระดิ่ง อยู่ที่ตรงหน้ายางพอดีเลยถึงเมื่อวานเอามือค้ำ โดยว่าไม่ได้ดูไม่ได้เห็น เอามือค้ำไป ถึงทีนี้ ตัวต่อกระดิ่งพวกนี้ก็อยู่ประมาณสี่ห้าตัวแต่ตอนนี้เห็นอยู่สองตัวไม่รู้ไปไหนอีกสองสามตัว เมื่อกี้ก็อยู่อยู่ แต่ว่าพอว่าหันกล้องไปก็ มันบินหายไป นี่ก็คืออันตรายที่เรามองไม่เห็นในป่ายาง อยู่ๆก็เกิดอุบัติเหตุแล้ว ต่อยเอาต่อยเอาต่อยไม่แรงไรต่อยไม่ควังก็ต่อยอย่างเดียว เอ้ยไม่ต้อง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่มีการอธิบาย เดี๋ยววันนี้จะต้องกำจัดออกไป ใครที่ดูก็อย่าโลกสวยอย่าดราม่านะครับนะ เพราะว่าอย่างไรเราก็ต้อง จัดการมัน วิธีจัดการของผมก็เดี๋ยว จะไปดูกันว่าทำกันอย่างไร โอเค เดี๋ยวจะไปดูกันว่าทำกันอย่างไรเดี๋ยว จัดการมันเสียเลย เดี๋ยวดูก่อนตัวที่เหลือมไปไหนวะ แต่เราจะไม่ขีดอย่างเดียวเราจะทำอย่างนี้
Open eye, feel the waves cut through me. Hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight.
โอ้มันได้ตายไอ้เกลี้ยงเห็นไหม ฆ่ามันจะเลย
Dripping lights paint the skies, only you.
ดูเป็นตัวอย่างได้แต่ว่าเด็กๆอย่าไปทำเป็นตัวอย่าง แล้วก็อย่าทำในบ้านเพราะอันตราย เห็นไหม นี่ไง หล่นแล้ว ไอ้ห่า เดี๋ยว เราจะมาดูตัวแม่มันนี่คือตัวแม่ของมัน แล้วก็นี่ก็คือตัวลูกๆของมันดูที่ว่ามัน มันกำลังจะออกลูก ออกหลาน ออกมาทำไร เราอีก ดูดู นี่ก็คือหลายชีวิตเลย ไม่ใช่อยากจะฆ่า เพราะว่าแต่ว่าจำเป็น เพราะว่า ไว้ก็อันตรายเมื่อวัน ก็ตัดยางไม่ได้ขาดทุนไปหลายบาท อยู่ๆกำก็ต่อยโดยไม่แหลงอะไรไม่พูดอะไรกันเลยเห็นไหมนี่ นี่คือลูกต่อ แต่เราก็อยากกินไปเลยทิ้งไปเลย โอเค นี่เคยก็ ฉีดธรรมดาก็ได้ แต่ แต่นี่ก็คือถือว่าเอาแบบ เด็ดๆกันไปเลย นี่เป็นเหล็กไว้เห็นไหม นี่คือ วิธีพ่นแต่ว่าหันไปทางอื่นแล้วก็อย่าอยู่ในบ้านอย่าทำในบ้านเพราะว่าในบ้านอาจกล้วยติดไม่บ้านได้ โอเคใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย